เฮ้ย เฮ้ยโย่ ว้าวว้าวว้าว เอาเอา เอา ไปแล้ว
อ่ะสวัสดีตอนนี้เรากำลังจะไปล่องเรือเนาะ
ไปห้ามดูม่อนคุณเนาะ
อืม เขามีกันประมาณ
บ่บ่เห็นรถลงไปหันเราก็เลยว่าเอาโอ้เจ้าลงไปหันนี่ก็ไปหาดูบ้านพุ่น
ดู
ขี่หลง
ก็จะมากันเป็นครูเฮามากันอืมส่วนเนาะ
จ้างช่วยเด้อ ลูกนี้เขา
ตอนนี้เดี๋ยวไปลองเรือแล้วจะเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งไปเบิ่งกันเลย
เข้าไปลูก
อ่าตอนนี้เรามาฮอด น้ำแล้วมากับ แล้วกับบัวไลเนาะ บัว
บัวลอย
บัวลอยตอนนี้คือเรากำลังจะลงเนาะ ตอนนี้แหม แล้วก็สีเริ่มลงลงไป โดยรวมนี่มีมีห้องเพลง บรรยากาศดีบรรยากาศดีบรรยากาศเป็นใจเดี๋ยวเราจะไปลองเราจะเก็บภาพบรรยากาศดีๆงามๆมาให้กับคนได้ดูกันเนาะ ไปเลย สำหรับเรามาคนเดียวกันเงาๆแน่ สำหรับคนอื่นก็ กะยา คนเดียวกันได้เนาะ หน้ามาส่ง
สวัสดีครับน้องๆ ทุกคนเคยเห็นไหม ผู้ชายหน้าตาดีเขาพายเรือกันเฮ้ยฮันหนามา โอ้หล่อเลย เห็นไหม โอ้ลืมกดหามึง
โอ้โห เฮ้ยบิ๊กบิ๊กอยู่ในวังเวียงนี่แกล้งไหนวะรอรอที่สุดตอนนี้
เจ้าต้องถามอีกบอลนี่เหรอ
แกล้งไหนแกล้งไหน
นี่เด้นี่
ก็แกล้งเฮานี่แหละ
รอชุด
โอ้
มันชุด
อ่ะตอนนี้แมนเฮามาลองเฮือกันแล้วเนาะและก็มีคนขี่ยานคนหนึ่งเนาะอยู่นี่ ตลอดในการพายห้องตลอด น้ำตื้นแค่นี้ ยานโอ้ยเนาะ
เพียงขางเขา เงือกตกน้ำเขาได้สวย
เขาจะไปเบิ่งวิวเนาะ วิววิววิว โอ้ยังหิวข้าวได้นี่ ยังไม่ได้กินข้าวจากเม็ดตื่นตื่นมาเลย นี่คือบรรยากาศ ผู้สาวน้อย
ชั่วโมงจัง
ยิ้มเนี่ย
ใช่อยู่
จับแน่นๆจับแน่นๆฮัลโหล <laughs> ต้นข้างต้นข้าง
โอ้ยเจ็บเจ็บเอาบังเอาบัง
อ่ามาเวียงตัวแบบนี้เด้อเอาเลย หนึ่งแล้วสวยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เดี๋ยวคนอาหารนะมึงอ่ะ พี่หน้ามาเนี่ย
เป็นยังไงบ้างแบกคือจะรอดไหม
เอามา จะรอดไหม
รอดอ่ารอดแบกคือรอด
จะรอด อ่าแบ็คเกอร์ซี
แบกคือไปแล้ว
ลงน้ำแล้ว แล้ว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  เสือก
เฮ้ย เฮ้ยโย่
โอ้โหโอ้
ว้าว
เอาเอา สองสองคนนั้นเราเราคือคนไปก่อนนี่นะ เอาเอาเอา
เอา ไปแล้ว
นี่ในตู้ยื่นโผล่ก็
ที่มาของการถ่ายรูป
หนึ่งสอง
มันได้เร็วง่ายๆเลย
เฮ้ย ขึ้นคน
เน้นเอาวิวว่าซัน
ขึ้นกับคอย
เน้นเอาวิวว่าซัน
กูไงเว้ยกู คุณดูนะ
อยากได้ใส่
เอาผมพูดมาเลย
ไปอยู่นี่
คุณดูนะ
ไป
เจ้าขี่พอพี่ที่ปิ่นคือเขาฮะ ปิ่นประงางเลย
เท่าไหร่
ยัง ที่ จ่ายครึ่งให้หนึ่ง
จบการล่องเรือไว้เพียงเท่านี้นะเจอกันคลิปหน้า